สวัสดีครับ ก็พามาชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Ranger ตัวแคปยกสูงนะครับ ตัวนี้เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะเป็นตัวแต่งนะครับ เป็นฟรีดาว ตัวฟรีดาวตัวนั้นจะ ใช้เงินออกรถเอ่อก็คือฟรีดาวแต่ว่าจะได้รับรถพร้อมแต่งแต่ลักษณะการจัดไฟแนนซ์เนี่ย เขาจะจัดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมทำรายละเอียดมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยก็ใช้งบงบในการออกรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ก็สำหรับลูกค้า ที่มีงบจำกัดหรือตั้งงบออกรถไม่เกิน สองหมื่น หรือออกรถ มีงบออกรถประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับคราวนี้ข้อแตกต่างนะครับก็คือตัว งบในการออกรถ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ของเราจะทำดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ใช่ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์หรือโอกาสที่จะผ่านไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่างวดก็จะถูกกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอสมควรเลยนะครับในส่วนของดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ตามโปรเนี่ยจะส่งอยู่ประมาณหมื่นกับแปดร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็บวกกับค่าประกันชีวิตไปก็หมื่นหนึ่งกว่าๆแหละนะครับแต่คราวนี้ถ้าใช้เงินออกรถสักนิดนึงไม่ถึงกับฟรีดาวนะครับก็ใช้เงินออกรถประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ลูกค้าก็จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทเองนะครับบวกกับ ค่าประกันชีวิตไปก็ประมาณหมื่นกับห้าร้อยนะครับอันนี้ก็ ก็ดูดีอยู่นะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ผ่านเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ในส่วนของการใช้เงินออกรถเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้จะรวมในส่วนของมัดจำป้ายแดงไปด้วยอยู่แล้วนะครับ สามพัน บาทเพราะฉะนั้นลูกค้าจะออกรถจริงๆอ่ะใช้เงินจริงๆก็อยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับคันนี้ เป็นแต่งชุดมาตรฐานเลยนะครับ สีก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับ ปกติแล้ว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวแคปจะมีสีขาว นะครับสีบรอนซ์สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีแดงไม่มีแล้วนะครับตัวนี้ แม็กยางล้ออัลลอยนี่จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับ นี่ก็ ราคารถนะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวทวนอีกทีนะครับก็ตรงนี้โปรโมชั่นสำหรับงบ ของลูกค้าที่จะออกรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล Plus ตัวแคป งบออกรถไม่เกิน หมื่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ได้รถคันนี้เลยนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับคันนี้ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ผ่านเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ไทเทเลียหรือคุณสมบัติลูกค้าเกี่ยวกับรายได้นะครับ ก็ รายได้ หนึ่งหมื่น ก็เป็นสองเท่าของค่างวดก็ จะมีรายได้อยู่ที่เอ่อ สองหมื่น บาทนะครับ หรือรายได้ไม่ถึงก็หาคนกู้ร่วมหรือค้ำร่วมนะครับ พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาหรือว่าลูกได้หมดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ <coughs> ลักษณะการจัดไฟแนนซ์ก็เป็นของไฟแนนซ์ธนาคารทิสโก้นะครับ ซึ่งทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็ ช่วยนะครับ สามารถที่จะช่วยดันเคสช่วยทำให้ผ่านง่ายขึ้นนะครับ แต่ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่า เป็น เป็นเปอร์เซ็นต์ดาวที่สูงอยู่แล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ยังไงสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ งบออกรถ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้เลย ได้รถคันนี้นะครับ แคปยกสูง